ไปเป็นเซตที่สองครับ ระหว่างทีมอร่องชองบ้านคำเทานะครับกับบ้านเอ่อปอมุสด
สิบสามสิบสอง
ตอนวายแล้วมะกอกใช่ไหมครับ เซตที่สอง
เก็บออก ป้อมหัวจนได้แต้ม
ของชัตยา
แต่ไล่ขึ้นมาเป็นสิบสามเท่าครับ
สิบสามเท่า
ลูกนี้เก็บได้ครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับแหม่
ป้อมหัวจนได้แต้ม เจ็ดตรง
สวยครับ
ลองจองได้แต้ม สิบสี่เท่า
เหยียบครับลูกนี้ ยังอยู่ครับคู่หลังว่าไงยังอยู่ครับอ๋อยังได้อยู่สันแบ็คโอ้โหยังอยู่ครับยังไม่ไปไหน เหยียบ เอาจนได้ครับ
ลองจองได้แต้ม สิบสี่สิบห้า สุดดีลองจองได้แต้ม สิบหกสิบสี่ เก็บออก สิบหกสิบห้า
ตอนนี้ก็ ฟุตบอลก็
ป้อมหัวจนได้แต้ม
ไทยเราขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ
สิบหกเท่า สุดดี ลองจองได้แต้ม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกนี้
เปลี่ยนทรง
แกะได้หรือว่าอ้อหมดแรงเตะหรือเปล่านะครับ
เปลี่ยนทรงครับ สิบหกสิบเจ็ด เมื่อกี้ ป้อมหัวจนได้แต้ม สิบเจ็ดเท่า ป้อมหมูชนได้แต้ม สิบแปดสิบเจ็ด อล่องฉ่องได้แต้ม เปลี่ยนตรง สิบแปดเท่า อล่องฉ่องได้แต้ม นักกีฬายืนครับนักขึ้นหลังอล่องฉ่องขอเวลานอกครับ สิบเก้าสิบแปด ลูกดี
โอ้โห
ป้อมหมูชนได้แต้ม
เท่ากันแล้วครับตอนนี้
สิบเก้าเท่า ป้อมหมูชนได้แต้ม เปลี่ยนตรง ยี่สิบสิบเก้า ป้อมหมูชนได้แต้ม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า
ยี่สิบเอ็ดสิบเก้าครับขึ้นมาแซงแล้วครับ ตรงนี้ว่าไง โอ้โห
ดี เสียนะครับ อาลองจองโดนตะข่ายครับป้อมหมูชนได้แต้ม
ตรงนี้สัมผัสตะข่ายครับ ผู้รันไปถูกตะข่ายนิดนึงครับจังหวะลง
ยี่สิบสอง สิบเก้า
ว่าไงครับตรงนี้ยังไงครับยังอยู่โอ้โหเก็บได้ครับตรงนี้เป็นแต้มไหมครับ ไม่พลาดครับแม่
เอ ป้อมหมูสดได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ไม่ยอมครับ อ๋อไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือครับ
เบอร์สี่ครับ สิบเก้า ยี่สิบสาม ป้อมหมูสดได้แต้ม เวลาแต้มเดียวเกมครับ สิบเก้า ยี่สิบสี่
อันนี้ก็ ทีม
ยี่สิบห้าเกม
ท้ายน้องใหญ่ครับ
เวลาแข่งขันครับผลการแข่งขันนะครับ
ท้ายน้องใหญ่
สทอันป้อมหมูสดเอนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนยี่สิบห้า ต่อสิบเก้านะครับนักกีฬาสัมผัสเลยครับ
ท้ายน้องใหญ่กับกลุ่มใหม่พัฒนาครับเชิญที่ด้านหลังโต๊ะกรรมการเลยครับ
ตอนนี้เราก็ได้ทีมชนะเลิศอันดับสามนะครับ สทอันป้อมหมูสดนะครับทีมเอนะครับ พี่อ้อของเรานี่เองนะครับตอนนี้ก็ได้ ชนะเลิศอันดับสามนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นอล่องฉ่องนะครับนี่จับฉลากเข้ามานะครับมีถ้วยมีเงินรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับทั้งสองทีมนะครับต่อไปก็จะเป็นคู่ ชิงชนะเลิศนะครับคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมใหม่พัฒนากับทีม ท้ายหน้องใหญ่นะครับท้ายหนองใหญ่กับใหม่พัฒนา
ที่สามครับที่สี่
อันนี้ สดทั้งคู่ครับ รุ่นราวคราวเดียวกันเลยครับ คู่นี้น่าจะคู่ขี้สู